ได้ของน้ำ
สบายดีทุกคนมาเบิ่งผู้สาวนี่เอ๊ะหยัง
อาบน้ำ
อาบน้ำ โอ้ใส่เครื่องอาบน้ำอยู่ใส่
พุ่นทางหลังพุ่น
ใส่ อ๋อนี่ว่างไว้นี่
สาวทุกพุ่นอีกทางหลังพุ่น
อ๋อผู้สาวอยู่พุ่นวะทางล่างผู้ โอ้มีแต่ผู้สาวตัวนี้ จักคนผู้สาว สามบ่ บ่ฮู้อันนี้บ่เครื่องไผนี่เครื่องไผ
โต๊ะร้าน
หืของเจ้า โอ้มีสิ้นมีแปรงสีฟัน สบู่ คือบ่เอาผ้าไว้นี่ผ้าสิ้น
มาแล้วมาสัก
โอ้ เอามาซักบ่ ปอใดกันแล้ว เนอะ อันนี้ปอใดอันนี้
ปหนึ่ง
อันนี้ปอหนึ่งอันนี้ก็ปอหนึ่ง
ปสอง
ปสอง ปหนึ่งคือว่าเป็นแท้ ซื้อหยังเจ้า
ชื่อสมดี
เฮ้
ชื่อนั่งสมดี
สมดี ซื้อลิ้นน่ะซื้อหยัง
แค่แค่
แค่ ซื้อแค่อันนี้เจ้าซื้อหยัง
ชื่อเล่มภาษาชื่อลีภาษา
เล่ม
ชื่อภาษาชื่อ
ฟ้าใส
ชื่อลีภาษาเนาะ
ซื้อลินฟ้าใสบ่
ชื่อลีภาษาชื่อลินแลม
ซื้อลินแลม บ่อันนี้ซื้อแลม อันนี้ซื้อแค่ อันนี้เด้
ชื่อฝน
ฝน อันนั้นเด้
ชื่อวี
วี โอ้ผู้สาวน้อยมาอาบน้ำมาอาบจักคนสามคน อ๋อ โอ้อาบจากไหนนี่แก้บอกเบิดเลยอ๋ออาบหาอ๋อ
บ้าบ่
เฮ็ดจากไหน
คุยกัน
อันนี้ของผู้ใดนี่เดี๋ยวมาเบิ่งดูอันน่ะเอาถังอันน่ะมาเบิ่งดูของผู้ใดน่ะ
ของนางฝน
โอ้เพิ่นป้าเพิ่นซ่อมกันนะ
โอ้
อ๋อเพิ่นสิซักผ้าก่อน ใส่แฟบอยู่ใส่แฟบ
แฟบเบียมาแฟบอยู่เพื่อน
ฮะ บ่มีแฟบบ่
มี
สิซักผ้าจังไดใส่ซักใส่
บ่มีเครื่อง
ฮะ
บ่มีเครื่อง
คือว่าสิมาซักอยู่นี่สะซักเครื่อง
เอาซักบ่ใช่นี่เพชร
เฮ้
ซัก
ก็ซักให้เบิ่งเด้ซักแบบใด
อาบน้ำแล้วเลย
ใส่เอ้าคือบ่ซักก่อนอย่าเพิ่งอาบน้ำไหม
เอาอย่าอาบ
ว้ายอาบกับป้าให้กันเบิ่งเลย โอ้ไปแก้ให้การเบิ่งให้ซักผ้าซักเครื่องให้เบิ่งกันบ่ได้เนาะ เพิ่นถอดเสื้อ <laughs> ทุกคนอันนี้เอาขนมให้ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนมาเอาขนมก่อนเร็ว
เอ๊ะ
ใส่เครื่องก่อนนะ เอามาเอาขนมก่อน แล้วจังอาบเด้อให้อ้ายไปก็ได้จังอาบเด้อเอามาเอาขนม ใส่เสื้อใส่เสื้อ
มีนางดำ
เอามาพี่ก่อนแล้วมันอย่าเพิ่งเจ้าหันเจ้าไปใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อนแล้วจังมาอ่ะ ขอขอบใจ มาเอา นางฝน อันนั้นบ้าวหยังบ้าวหยังน่ะบอกมาเอาเด้อ
เอ๊ะขอ
บ้าวน่ะบอกเอาบอกขนมอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาใช่อย่าฟ้าวทอดไหม <laughs> โอ้บ่อายเลยอันนี้เอาสามเอาสั่น
ขอบใจ ขอบใจ
เอาอีกคนละอัน
เอามือให้อาย
อันนั้นอ้ายเจ้าบ่อ้ายไผ
อาย
บ่ได้รอขนมมายังบ่ได้ ยังบ่ได้เหรอ เอามาเอา
โน่คันหัวก็พอเนาะ
คันอย่างก็
คันหัว
คันหัว
พุ่นได้ทุกพุ่นทุกพุ่น
ตัวไหน
โอ้
ตัวนั้นก็ยังบ่ได้บ่ขนมมา
ยัง
ยังบ่ได้มาเอา
อันนี้เบียร์น้ำทอด
บ่
โดย
เอาซะ
เดี๋ยวว่าชุบน้ำโฟมคนมีวุ้น
ไป
คนมีวุ้น
ไป เมื่อกันเด้อ
โดย
บ๊ายบาย บ๊ายบายดู ว่าเปลี่ยนขนาดสาวแค่บ่ สาวแค่ป.1สาว บ่แม่น สาวแลม บ่ สาวแลมป.1 สาวฝนป.2เพิ่นกำลังสิอาบน้ำทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิทอดอะไรอย่าเพิ่งทอด
ข้าวแลม
ให้ไปก่อน <laughs> บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย โอเค โอ้เด็กน้อยนึกว่าสิกำลังอาบน้ำเมือนะครับแต่เพิ่นกำลังสิมาอาบน้ำก็สิมาโยกอาบอยู่นี่เลยเดี๋ยวเราสิไปก่อนนะครับเพราะว่า อันนั้นบ่สิทอดอาบน้ำนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ